นี่พี่
นี่จะพามาที่วัดทำไมวะนะฮะ
พี่รู้หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ย
ไม่พาไปหาแม่ทัพมนตรา
เราเจอแม่ชีราตรีแล้ว
ตอนนี้เนี่ยได้เข้ามาในเมืองได้เป็นทหารแล้ว
เข้าใจจ้ะ
ก็เข้ามา
แต่ทำไมยังไม่เจอแม่ทัพมนตราอีก
ให้ใจมันล่มๆหน่อยทีว่าเออ
พามาจองศาลาไว้หรือไง
ใจเย็นนะพี่
จองทำไมล่ะ
แล้วจะพามาที่วัดทำไมเนี่ย
ก็หิวน้ำขอโทษครับคุณผู้หญิงพอจะ
หิวน้ำก็ขอน้ำเขาดื่มเลย
เออ
มีน้ำให้สักโอ่งไหมฮะ
โอ้โหคนอะไรกินเป็นโอ่ง
เฮ้ย
เพื่ออาบ
ขอโทษครับอย่าไปฟังเลยเนาะ ก้านตอง ก้านตอง
พี่สันติ
พี่ แฟน
พี่สันติ
ก้านตอง เป็นยังไงบ้าง
พี่สันติจริงๆด้วย
สบายดีหรือเปล่าโอ้โหพี่คิดถึงก้านตองมากเลย
ไม่ต้องมาพูด
ก้านตองมาหาพี่ที่นี่เหรอเนี่ย
ก็ใช่สิจ๊ะ
หลายปีเลยไม่ได้เจอกัน
ฉันมา เอ้าอะไรเนี่ย
จะไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เราเป็นสาวเป็นนาง หนูจะไปจับต้องอะไรตัวอะไรผู้ชายไม่ได้ทำแบบนี้ถือว่าผิด จะไปกอดจะไปรัดฟัดเหวี่ยงเขาไม่ได้ลูก
ของน้อง
ป้า แบบนี่พี่สาวมาด้วยเหรอ
พี่แก้วตามมาด้วยจ้ะ
ก็มาตามหากันเนี่ยแหละ
ก้านตอง
จ้ะพี่
จำพี่ได้หรือเปล่าก้านตองก้านตองอ่ะ
หืม
พี่ขอโทษนะที่พี่สัญญา
นี่ จะมาดีอย่างนี้ได้ยังไงก้านตอง
เอ้าทำไมล่ะ
ต้องเปลี่ยนชื่อสิ เขาหายไปตั้งกี่ปีอยู่ๆมาจำเราได้อย่างนี้มันง่ายเกินไปนะ
เปลี่ยน อ่ะแล้วฉันต้องทำยังไง
ลองใจไง ลองใจเลย เปลี่ยนชื่อเป็นก้านกล้วยก็ได้
ก้านกล้วย
ใช่
ว่าไงก้านตอง คิดถึงพี่หรือเปล่าพี่คิดถึงก้านตองมาก
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
คนน่ะถ้าคนผิดแล้วฉันไม่ใช่ก้านตองฉันน่ะชื่อว่าก้านกล้วยย่ะ
ใช่ อืม
พูดไปเรื่อยนะก้านตองพี่จะจำผิดคนได้ยังไงก้านตองแฟนพี่นี่แหละว่าที่เจ้าสาวของพี่แต่พอดีว่าพี่เจอเรื่องวุ่นวายพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ลืมก้านตองเลย
เอ้ย ไม่ใช่ฉันน่ะ
จำพี่ได้หรือเปล่า
ไม่
ทำไมเล่นตัวฮะ
จะ จำไม่ได้หรอก
หรือว่าไม่ได้โดนหอมซะนานถ้าอย่างนั้นให้พี่หอมแก้มสักหน่อยไหม
นี่ ไม่ได้นะ
อาจจะได้จำพี่ได้ไงทำไมฮะ
เฮ้ยตอนนี้นี่เดี๋ยวก่อนนะ
ก้านตองอย่าอย่าแกล้งพี่
เฮ้ย อย่า
นี่นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะก่อน
อย่า
อุ๊ย
นะ
นั่นไง บอกแล้วเจ้าวาดมาแล้ว